มีต้นกระบองเพชรด้วยเออใช่มีจริงด้วย แล้วโตเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
โอ้โห
โอ้ต้นใหญ่อะ เลาะไปขายมีปลาอาหารเนี่ย
ว้าว
เราเจอเพื่อนร่วมทางแบบเขาค่อยๆคลานลงกัน
ร่วมทาง ดำน้ำก่อนแล้วละ
นำหน้าเราไป
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้ว อีก10 นาทีใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อ
โรงแรมหรรษา
อันสา
รีสอร์ทปราณบุรีค่ะวันนี้เราพา
จะเล่นนะ
สองแสบมาเที่ยวนะคะที่ปราณบุรีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในบริเวณของเขา300ยอด นะคะ นี่เห็นไหมติดหาดเลย
หนูจะลงไปเล่นน้ำแล้ว
วันนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวก็จะพาเด็กๆไปเล่น
น้ำ
ตักทรายมาด้วยอันนี้ก็เป็น
หมดบ้าน นี่อยู่ในนี้หมดเลย
ที่นอนของสองแสบวันนี้นะคะคืนนี้นะคะ
สองแสบ
ในตัวห้องก็ กว้างขวางนะเหมาะ
กว้างขนาดหนูวิ่งเล่นได้
3-4 คนนอนสบายอยู่
เราวิ่งเล่นได้แล้วเนี่ย วิ่งเล่นได้ ทางนู้นยิ่งเยอะเข้าไปหน่อย
และห้องน้ำนี่ก็
สวย มันสวยสว่างเดียว อุ้ยมีทางนี้ด้วย
สว่างดีนี่ rooftop เป็นแบบว่ากระจกอะคริลิก เพิ่มแสงสว่างในห้องน้ำได้ในช่วงตอนกลางวันดีเนาะ
ใช่ คือเปิดไฟก็สวยเลย ถ้าไม่เปิดไฟก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก นี่เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันนะคะ นู่นกว้างมากเลยมานะ ห่วงยาง อันนี้ฝากหน่อยได้ไหม ฝาก แม่คะ แม่เอา
ค่ะ
ฝากหน่อย
โอ้โห เอาลูกบอลไหม
เอ้า พ่อนิวอยากลงไปสระใหญ่อ่ะ
โอ้โห
อยากลงไปสระใหญ่
no เอาลูกบอลนะ
เออวางเลย ว้าว นี่ เราลงไปสระใหญ่ ไม่พี่จะลงไปสระใหญ่แล้วไปกับพี่ด้วยนะ เขายังไปสระใหญ่นะ มานะสไลเดอร์สไลเดอร์ครับอันนี้
เดี๋ยวลื่นนะลูก ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
ขนมครก
ขนมครกของพี่มีนาเหรอ ขนมครกหาดทราย
เดี๋ยวเราช้อปปิ้งให้นะ ถ้าใครต้องการช้อปปิ้งแล้วแต่คนเลือก เกือบลืมวันนี้ไปเลย
ขายไงคะ
ขายชิ้นละ10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาท แล้วมานะทำอะไรอยู่ลูก
ทำหลุม
ทำหลุม
แม่มาซื้อหนูหน่อยดี
ได้ค่ะ ขายชิ้นเท่าไหร่คะ
ขายชิ้นละ10 บาทค่ะ2 ชิ้น20นะ
ชิ้น ไหนดูสิ โอ้โห นี่เหรอ ขนมครก เหมือนขนมหลุมมากกว่านะ
นี่
มานะไปไหนลูก มานะเจอแมงกะพรุน เหมือนเยลลี่เลย
เอลี่
ใช่ เจอปลาอีกแล้ว
ปลาอะไร
ปลาตายแล้ว
โอ้น่าสงสารนะนายนะนายหยิบไว้ให้จอยนะได้ไหม
โอ้เมื่อกี้เจอแมงกะพรุนไม่ได้แล้วมันตายแล้วมันเสียชีวิตแล้วลูก
อันนี้เราก็จะไปกินข้าวนะคะ อันนี้ ปลาทอด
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 ถูกต้องครับ
อันนี้ก็ข้าวผัดของน้องมานะ แล้วก็ อะไรนะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
วันนี้เราก็กินกันอยู่ใน โรงแรม
กินที่โรงแรมครับ
ใช่ เรากินกันอยู่ที่โรงแรม โอ้โห